มันหยังล่ะคือแล้วแล้วหั่ง
ข่อยสิยอมเจ้าแล้วอีหลี
มานี่มันสิว่าสิได้สมให้แล้วห้าพันได้สมบ่ซื้ออยู่นี่
เอาแล้ว
เอาจังที่มึงจะขายบ่ขายกระซ้ำปั่นกันไปมันนั่น
ขาดรถ
เออ
สองร้อย
สองร้อย
ไป
เอาสิ
ว้ามึงจะไปแล้วเรา
คนดัง
ตัวละสามพันข่อยลุบข่อยลุบอีหลีลุบ
อย่าไปค้ากันห้าสิบบาทเด้อ
ไล่ดู
เจ้าต่อไปข่อยสิลดให้ร้อยหนึ่ง
เอารถสองร้อยแล้ว
บ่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 มัน
ลดร้อยเดียวแล้วสามร้อยนี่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 ไปไปหาซื้อ
เท่าไหร่ก็ได้นี่ตัวไหน
สามสี่ร้อย สามสี่ร้อยครับ
สิบสามสี่ร้อยค่ากันอยู่จักบาทแล้วเดี๋ยวนี้
ร้อย
ฮะ
เพิ่นให้สิบสามสามร้อย
ค่ากันอยู่ร้อยหนึ่ง ห่วย
สองตัวได้เหรอครับ
เอาแล้ว
โอ้
แม่ลูก
โอ้โคมโคมละสิบสาม
ลูกมัน
ซื้อแล้วแล้วสามร้อย
โคมละสิบสามเท่าไหร่ก่อน
สิบสามสามร้อย
แล้วละสามร้อยเลย
มามา
คนละของเนาะแล้ว
เราก็กิน
เอาเงินมา
โอ้เงินผมมีหลายเนาะ
เราแม่บอกไปซื้อ
ซื้อห้อย
ได้กันไปราคานี่
สี่ร้อยให้สี่ร้อย
สามสี่ร้อย
ใจเราสี่ร้อย
สามร้อยเอารถ
จบแล้วบ่
แล้ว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 
แล้วแล้ว
เออสี่ร้อย
สิบสามสี่ร้อยเนี่ยคนหนึ่งเขาว่าสาม
ไปซื้อเราดิไปเก็บ
สามร้อยกับสามร้อยไปเลย
สี่สามร้อย
สี่ร้อยกันมันเลย
นะสิบสามสี่ร้อยครับ
กูสิซื้ออยู่
สิบสามสี่ร้อย
พูดแล้วลูกว่าหนังแม่
โคมลูก
คุณลูกคุณ
โคมลูกโคมลูกตัวแม่ ห้อยกับห้อยครับพี่น้องอันนี้เพิ่นซื้อขายกันอยู่สนามอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง สิบสามสี่ร้อยครับลูกตัวแม่พุ่น นี่ เบิ่งเอาโลดราคาอยู่สนามครับพี่น้อง ถือกว่ามันน้ำ ครับสิบสามสี่ร้อย แต่ลูกนี่ก็สิหมื่นพี่น้อง <laughs> ลูกตัวแม่ โอ้
โอ้ยกูไม่อยากมา
<laughs>
นี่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 
ใจให้แล้ว
บอกจากสาเอาคืนมานั่นคืนมันนี่ขี้นะมันไม่มา
โอ้
นี่
เอาเอา